ข้าขอนบชนกคุณ ชนะนี้เป็นเขามูล ผู้กอบนกกูลพูน พดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทนุถนอม บอบบำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตากทนรักคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้ไว้ ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนักชนกคุณ ชนะนี้คือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
เป็นคนดีมีคุณธรรมนำชีวิตนะลูก